เอาตั้งแต่แสนหก
ประสานงาน
ร้อย เฮ้ยโอเคสองห้าสองห้า พันห้า
โรงแรมเนาะก็มีรถใช่ไหม
แปดร้อย
ไปที่นั่นเลย
นะครับ
กระผมนักเรียนในสิบสมานจันเสียน กองร้อยที่สองกองพันที่สาม หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด หก แปด แปด หก ศูนย์ สี่ สอง สองครับ
พันสองพันสองตรงกลางตรงกลาง เล่น เออสามสามนี่
ไป
ผมจ่าสิบเอกสมจิตทองโชติ พสหมรบสองสองค่ายสมเด็จพระประสงค์จังหวัดอุบลราชธานี
หมายเลขโทรศัพท์
ไปไกล เขาส่งให้สารสิทธิ์ในการรวมครับ
ไปเลย ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ผมพันตรีสมคิดงามจันทาทิพย์ ผู้บังคับกองเรือนจำมณฑลฐานบกที่สิบสี่จังหวัดชลบุรีครับ ยินดีด้วยที่ได้มางานนี้ครับ
สวัสดีครับผมนนสเสด็จขันติรกรมสังกัดกรมทหารราบที่เบ็ดรักษาพระองค์ชลบุรีครับ
อืมไปขอหนึ่ง
เอ้าออกไปแล้วอ๋อตำแหน่ง
ไปครับ รายงานตัว
อ๋อนักเรียนในสิบ ร้อยสามพันหนึ่งครับนักเรียนในสิบแถวภูนศรี ร้อยสามพันหนึ่ง
กับผมนักเรียนในสิบ สุรเดชอิมวงศ์สังกัด ร้อยสามพันหนึ่งครับ
ไม่เห็นมีเลย
สิบเอกจีศักดิ์ขีวิวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจังหวัดฉะเชิงเทรา หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ แปด เจ็ด สาม แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ อ่าจ่าจ้อยเดี๋ยว
สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกสมบัติมานวะสังกัดกรมทหารราบที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
อ่าก็ชำระเงินรับของชำร่วยผู้ที่พักโรงแรมก็รับบัตรโรงแรม
อุบลราชธานีหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง สี่
ครับ
ผมนักเรียนในสิบ วีระเดชเกศขาว สังกัด ร้อยสี่พันสามหมวดสี่ครับ โอเคไหม
ดาบเส
ไปครับ
ยิ้มหน่อยครับ เออ
รายงานตัวเลยครับ
ผมนักเรียนสิบรังสิพลสีคล้ายร้อยสี่พันสามครับ นี่ตัวเพื่อนเนี่ยสี่พันสามมาแล้วเห็นไหมสามนี่นี่ร้อยเดียวกูเนี่ย
ลองไปครับ
ครับประธานชมรมนักเรียนในสิบโคราชครับ
สำหรับหมูหันนะครับตอนนี้เพื่อนการช่วยดำเนินการยกไปให้โต๊ะจีนตับน้ำจิ้มเสร็จแล้ว
ปีหน้าจะพยายามล็อบบี้ปีหน้าให้ได้เดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพเอง
โต๊ะจีนที่ลงรถ
บนเขาครับกินข้าวกันบนเขา
ตอนนี้
ดูผาเก็บตะวันดูตะวันขึ้น สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับสุดยอด ขอบคุณครับ
เฮ้ย อะไรครับ
เอาฐานไทยอยู่ใจสีแดงเว้ย
รายงานตัวเลย
เรียนในสิบใกล้ที่จะคุณร้อยสี่พันสามครับ
อ่าตอนนี้จากนายทะเบียนสำรวจได้ส่งซิกไปแล้วร้อยสี่พรรษามาอันดับหนึ่ง
ผมนักเรียน
นะครับร้อยสองพรรษามาอันดับสอง
เราปืนใหญ่สวัสดีเพื่อนๆ
อันดับสามกำลังเบียดกันอยู่ระหว่าง ร้อยสี่พันแปดกับร้อยแปดพันสอง
ครับสวัสดีครับ
ผ้าไหมดี
ผมนักเรียนในสิบประเสริฐพานพนาคุณแซ่พานนะครับนามสกุลเดิม ร้อยหนึ่งพันสองครับขอบคุณมากครับ
โคราชครับ สิ่งที่เป็นห่วงนะครับตอนนี้เพื่อนๆไม่ได้บันทึกภาพวิดีโอกันเลยนะครับเราจะเก็บภาพให้มากที่สุดภาพวิดีโอนี้จะลักษณะคล้ายๆทำเนียบรุ่นนะครับท่านบันทึกภาพรายงานยศชื่อนามสกุลไว้แล้วเราจะก๊อปปี้และแจกจ่ายไปยังเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
กองพันม้าสิบแปดจังหวัดนครราชสีมาคิดถึงเพื่อน มากๆเลย
ช่วงเย็นแล้วจะบันทึกไม่ทันแล้วก็จะสูญเสียเวลาในการดำเนินการ
ไป
สวัสดีครับเพื่อนผมร้อยสี่พันสามร้อยเอกดำรงชัยสงฆ์วันนี้ดีใจมากครับที่มาพบเพื่อนครับมพันยี่สิบห้าทหารม้าครับ
โอเคครับ
ผมจะดูบริเวณเราได้ทำพิธีศักดิ์สิทธิ์ไว้
มีอะไรติดต่อที่สระบุรี
อ่ะพูดเลย
เทวดาพระพิรุณก็คง
ที่บ้านมีธุรกิจน้ำแข็ง
ดูเรา
ติดต่อได้หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะให้ความร่วมมือในการติดต่อธุรกิจ
เป็นครั้งประวัติศาสตร์นะครับเป็นครั้งแรกที่เราสามารถรวมตัวกันได้มากที่สุดต่างๆที่จะเป็นเจ้าภาพรับธงจากนครปฐม ก็คงจะได้รับความร่วมมือเช่นนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คาดว่าปีหน้าก็คงจะได้ไปทัพภาคสองนะครับตอนนี้ท่านประธานเกียรติ ก็เตรียมพร้อมพุทธานว่างอีกหนึ่งห้องนะครับเหลืออีกห้องเดียวเท่านั้นเพื่อนที่ประสงค์จะพักในกองเรือนจำนะครับ มีบ้านว่าง
หนึ่ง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 ลืมบอกไป
ไป
จ่าสิบเอกประเวศจำนวนจิตร้อยหนึ่งพันหนึ่งครับร้อยแรกพันแรก
จ่าสิบเอกเกรียงไกรอำนาจขันร้อยสามพันหนึ่งครับ
มึงทำไมบอกเลย ไม่บอกเขาหรอกร้อยไหนพันไหน
ไป
บอกเขาดิบอกเขาดิ
บอกแล้ว หนึ่งพันสาม
โอเค
ที่อยู่ด้านหน้าด้านในถอยมานะครับ
เอาเลยรายงานตัวเลย
ไอ้ตรงนั้นมีระเบิดอยู่
รายงานตัวเลย
เอาผมนะนักเรียนในสิบวิทูลสารธรรม สองพันสองมาแวว อุ้ยจริงๆสองพันสองนะครับอยู่นี่นะวสัน วิทูลสารธรรมเด้อ มาแวว
ไป
โสภิตหลอดคำสองพันสาม เราปืน
สดทรงศิลป์
อีกครั้งอีกครั้ง
บอกเป็นภาษาอีสาน
นักเรียนในสิบนัก นักเรียนสิบบุญเลี้ยงสดทรงศิลป์ ฐานราบอยู่กองพลทหารราบที่เก้าครับ
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งอยู่ร้อยสามสองครับ
มาจากส่วนการบินสำนักคนหลวงและการบินเกษตรครับ
อีกครั้ง พูดอีกครั้ง
สวัสดีครับผมนักเรียนในสิบชูชาติมงคล มาจากฝ่ายซ่อมบำรุงเฮลิคอปเตอร์ สำนักคนหลวงและการบินเกษตรครับ
ผมนักเรียนในสิบไทยรัฐผู้โทษ ร้อยสองพันสองครับ
ไปครับ
กับผม ร้อยตรีเศรษฐาจทรและครอบครัว จากกรมกิจการพลเรือนทหาร เป็นนักเรียนสิบ ทบรุ่นสิบสี่ทับตรงสี่ร้อยสี่พันสามครับ
เอาใครก่อนก็ได้ครับเชิญครับ
ยินดีต้อนรับเพื่อนนะครับแล้วก็ครอบครัว จากไหนครับเนี่ยทหารมาเลยนะ
ไปครับ
ตรวจสอบรายชื่อที่เหตุที่นะครับสำหรับตรวจความจริงที่ส่งกันล่วงหน้ามาแล้วนะครับ
เหล่าฐานม้าตอนนี้อยู่สระบุรีงานฐานม้าประมาณยี่สิบสอง ครับ
ไล่ไฟ ยิ้มหน่อย
เอาแม่บ้านไม่ไล่งาน
นักเรียนสิบสุจินอินทรพิทักษ์ ปีหนึ่งร้อยสองพันหนึ่งสังกัดกรมทหารใหญ่ต่อสู้อากาศยานหนึ่ง กรุงเทพ
เดี๋ยวหักคอมันสวัสดีครับคือนี่นอนบ้านสีนันทองเสียงร้อยหนึ่งสองครับ
หมายเลขโทรศัพท์
สามสองไปเลย
แม่ไหวก็ได้ครับสิบสีนันทองเสียง ร้อยหนึ่งสองหลอกคือครับหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดหกสามสามสี่ศูนย์ครับ
อะไรอะไร เอ้า กับผม
กับผมนักเรียนสิบชนะแก้วคำร้อยสามพันสอง
เบอร์โทรศัพท์
โทรศัพท์โทรศัพท์ศูนย์แปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดสามสี่แปดแปดครับ
ร้อยหนึ่งพันสองหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดหกสองสี่ห้า สี่ศูนย์เก้าครับ
สำหรับเพื่อนๆที่จะท่องเที่ยวเป็นการส่วนตัวนะครับก็มาขอคำแนะนำจากคณะกรรมการได้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวเรามีหลายแห่งด้วยกันนะครับไม่ว่า ตลาดน้ำดอนหวายตลาดน้ำลอยาพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งสวนสามพรานลานแสดงช้างนะครับในส่วนนี้เพื่อจะต้อง ไปเที่ยวเป็นการส่วนตัวสำหรับไปเที่ยวเป็นหมู่บ้านที่คณะกรรมการจัดให้ก็พระราชวังสนามจันทร์ องค์พระปฐมเจดีย์และ วัดพระปฐมเจดีย์วรวิหาร
วันนี้มันต้องร้องบีจีให้กูฟังเฮ้ยหลายเพลงหลายเพลงด้วยจัดให้เลยวันนี้จัดให้เลยหมูจัดให้เลย
จากสระบุรีจะมอบเสื้อให้กับ ประธานจัดงานของเรานะครับ
สวัสดีครับชาวสิบสี่สองสี่
สองขอสอพอด้วยนะ
นักเรียนสิบภาคีเข็มกัดร้อยหนึ่งพันสอง หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์แปดหกเจ็ดเก้าหกศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ